เป๋ากล้องใส่อุปกรณ์เรือคนฝากกระเป๋าเลย
เป็นหมู่บ้านพายน้ำนะครับ เราโหลดสิ่งของนะครับขึ้นเรือกำลังล่องไปในคลองสำโรงนะครับ อันนี้เป็นคลองสำโรงก็ดีเลย
นะพายช่วยพายเดี๋ยวเร่งแล้วจะยกนะ เดี๋ยว
อยู่กับใครครับเนี่ย อยู่คนเดียวเหรอ งั้นท่านประธานเลย
โจครับ ดร.รัตนาสมนุคุณรุ่งเรืองนะครับท่านประธานมูลที่นะครับ หลังจากได้รับข้อมูลแล้วก็รองผู้การโจนะครับ พร้อมด้วยกับ ผู้ใหญ่แม่จ๋าทุกท่านนะครับมันเป็นสิ่งอาจจะดูไม่มากนะครับแต่เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่มาจากน้องบางพลีนครทุกท่านนะครับสู้ๆนะครับ วันนี้ที่ แต่ละครัวเรือนถ้าเกิดมีคนอยู่ในบ้าน
ยาย สวัสดีค่ะ
นี่นะจ๊ะ
คุณยายที่บ้านอยู่
สวัสดีครับ แสดงว่าช่วงที่ท้ายเลย ข้อมูลเขาไปให้ใครรู้
หมออยากหล่อมากหมอแปลกเลย
อีกชุดหนึ่งอีกชุดหนึ่ง
แล้วก็เดินเหมือนเด็กอ่ะ
นับเลยที่บ้านมีกี่คน ที่บ้านมีกี่คนคนละกี่คน
นี่มีสอง
ครอบครัวนึงมีกี่คนได้ให้ข้าวกล่องไป
ครอบครัวละกี่คนครับ
โอเคเดี๋ยวฝาก